Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตหรือสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น โอเคตัดมาในแมปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จริงๆใครจะวิ่งยิงบอทเอาตังก็ได้นะครับก็จะออกประมาณ120,000ขั้นต่ำ เกิดครบยังไงมาเกิดยัง
ยัง
รอคนหน้า2โชตี้1บน1ขวา1กลาง1ซ้าย1โอเค ถ้าใครอยากออกเยอะก็แนะนำให้ชนนะครับผม
ไป
ครับ
คุณบอกกันยัง
ไหนกู
กูอยู่
มึงอยู่ไหนนะมาร์ค
ก็โหลดอยู่ว่าไอ้เหี้ยมันแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบแล้วเนี่ย9 1 2 9 3 9
โอเคเพื่อนผมยังโหลดไม่เสร็จเลย เซ็งอ่ะ วัยรุ่นเลือดร้อน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยกูไม่ตายหรอก
ซ้าย1
ไอ้พวกกระจอกทำกูไม่ได้หรอก
ขวา1บน ซ้าย1ล่าง
คนที่จะฆ่ากูได้แค่ไอ้เหี้ยโอท่านนั่นแหละเพราะมันเป็นลิปปาย
เปิดเซฟ1ซ้าย1ไม่ชอบเลย ความรู้สึกที่มัน ดักอยู่ทุกด้าน
เฮ้ยฟัง
มันวิ่งมา1ละ
ภาษาไทยหรืออังกฤษ
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเล่นมุกเกย์สัตว์
ไทยขยับแม่งเกย์
เหี้ยตอนนี้เกณฑ์หมดยกกลุ่มเว้ย
โอ้โห ขวา1แม่งวิ่งมันวิ่งมา มาดิ
ขวามาเหรอขวามาหรือซ้าย ขวาหรือซ้ายตอนนี้
มันมาแล้วมันมาแล้วประตูหน้าหนึ่ง ปึ๊บ ตรงนี้หนึ่งวิ่งออกซ้าย ไปด้านนอกเห็นหัว M เอ้ยจ้า เชี่ยโคตรเยอะ MK2 เจ้าหมอนี่ แตกหนึ่งแตกสอง เอาดิ ลูกสองหัวพร้อมกันเลยมาดิ มาดิครับ มีอีกไหม ตืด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 ไปตายหมดตายหมดตายหมดเคลียร์ เอาปืนอย่างเดียวพอดีกว่าเอาปืนกลับบ้านก็พอละที่เหลือใครจะเอาก็เอาเลย
เก็บกูขาดอยู่ พอ
ลากหัวคมๆ นี่แหละครับทุกคนเราก็เอาแค่ปืนนะฮะ ที่เหลือเราก็แบ่งปันจึ๊บ โอเคสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอคิดก่อนไอ้มาร์คเกิดยัง
เกมเขา
ไอ้มาร์คหลุดไปแล้ว
หลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋
ไอ้เหี้ยรีบเข้ามารีบกลับมา
ยวรีให้
ยังไม่เข้าเกมเลยด้วยซ้ำ
ออกว่านี้หนึ่งตัวเหรอ
เวลาเข้าเกมไม่ได้เกมไม่กดเลย
โอเคด้านบนหนึ่งตัวตรงห้องนี้ โอเคโอเค
กูเจอ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ก่อน เฮ้ย โอ้ยเซตห้าเซตห้าใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วยันเลยยันเลย เจ็บหนักมากเซตห้า เอื้อ เพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อยจิ้มจิ้มจิ้มเพื่อนจิ้ม จิ้มหน่อย โอ้สวยเพื่อน สวยมากจิ้มได้สวย โอ้เอา VSS มาเจอเซตห้าเกือบตาย
ไอ้กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
วิ่งมาเลยเพื่อน
รีบมารีบมามาไอ้เหี้ย
เพื่อนเร็วๆเพื่อนกูเจอเซตห้าจ้วงเพื่อนเกือบตายเพื่อนเจาะอะไรอ่ะ ทำไมมันโหดจังอ่ะมันตายยัง
ข้างบนข้างบนข้างบน
มันไม่ตายแต่มันวิ่งรอด
โอเคโอเค
อยู่ด้านหลังอยู่โชว์
กูพยายามเล็งขานะไอ้มาร์คมึงเอาเจาะอะไรมา
โอเค
เจาะสี่ยิงตัวเลยนี่แหละตัวแบกกู มันเล่นกระสุนสี่นะมันยิงแป๊บเดียวก่อห้าเกือบแตกเลย
ขอให้จอดตามมา
กูมากูมากูมา
แป๊บนึงกูพาอยู่ไม่ไหวว่ะเจ็บหนักมาก
อารมณ์อารมณ์ ไป
ไป แต่กูสดดาบ
เอาเรื่องว่ะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายซ้าย รอดไหม
ได้ไงแต่ข้างหลัง อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โอ้ กำลังผ่าเลยอะทำไมด้านบนมันดุเดือดอย่างเงี้ย
อยู่ซ้าย
โอ้รอดกันปะเนี่ย ขายังขาดอยู่เลย
ซ้าย
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
สวยสวยสวยรอแป๊บนึงอีก1 นาทีเราไปช่วยพาอยู่
โอ้ยติดเพื่อนติดเพื่อน ติดเพื่อนเบอร์หนึ่ง
แม่งไอ้พวกนี้ต้องโดนตูสักหน่อยแม่งเอ้ยก่อห้ากูไปยืนแรกกันไม่เป็นแลมโบ้เลย ก่อห้าหนาซะด้วย
น้องมันตีเพื่อนไม่ได้หรอ
คุ้ม
มีห้องอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ห้องออฟฟิศห้องออฟฟิศ
โอเค
อยู่ห้องออฟฟิศตัวนึง แล้วก็ตรงไอ้นี่ก็เนี่ย
เซตห้าตายยังอ่ะ
เส้นห้าเหมือนจะยัง
โอ้ย
ตาย
ตัวห้าละเซตตัวเซตห้าน่ารำคาญสุดเลยแม่ง
เส้นห้ามันวิ่งลอดออกไปอ่ะพี่ใช้ยิงขาแล้ว
ศพมึงอยู่ไหนอะเพื่อนโอ้ยเหี้ยหน้าประตูห้องเลยสัตว์ไม่ต้องถาม
อุ้ยอุ้ย ลูกซองลูกซอง
โอ้ เบื่อลูกซองจังเลย ได้ก็มาดิครับ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ต่อไปพ่อหนุ่ม ถอยไป โอเคแบบ
อยู่หน้าประตูเนี่ยอยู่หลังประตูเนี่ยเลย
ใครอยู่หน้าประตูฝากเปิดประตูหน่อยเดี๋ยวจะปาระเบิดออกไปแล้วเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย โอเคเก็บไปแล้วก่อน โอ้โห
อย่าไปย้อนกลับไปห้องออฟฟิศเหมือนเดิม
จอสี่ใช่ไหมเพื่อน
ต่อสามว่าตอนนี้
ของกูจอปีหมดเลย
โอเคศพมึงมีประโยชน์ต่อกูแล้วล่ะเพื่อนไหน
สงสัยต้องยืมกระเป๋ามากแล้ว
มึงตายไปเสียเปล่าแล้วเพื่อน การตายมึงจะเป็นการกู้ชีพของครั้งนี้เพื่อน
ไอ้เหี้ยพี่เดี๋ยวไอ้ม้ากระสุนมึงอยู่ไหนวะ ไปเรื่องเป็นไง
ต้อง
ไอ้สัตว์กูต้องการเหลือกระสุน
อยากคุยกันไหม
เฮ้ยไอหมอนี่มันเล่นอะไรวะมันแจ๊ะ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 
เฮ้ยมันอยู่ด้านหลังเนี่ย มันเอาลูกซองยิงมันเอาลูกซองยิง แต่ระวังด้วยระวังไปจ่อเกาะ มันเป็นลูกเอพี ย้อนกลับไปละ ดังนั้น กลับมาอีกแล้วไอ้ยี่มึงวิ่งกลับไปกลับมา มึงออกมาดิมึงออกมามึงตายอ่ะกูพูดเลย มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิเข้ามาดิ
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย ปาระเบิด
เอายังเอายัง
อ่ะ ไป กลับไปวิ่งนี่อีกที่เดิมอีก ต้องรอเลยต้องดักเลยทีนี้ต้องดัก
สองตัวเฉย
สองตัวชิบหายแล้ว ได้ไหม
อ๋อหมันไส้มันว่ะ
ไม่ดักก็ไม่ได้ไม่งั้นไม่รอด
เฮ้ยด้านล่างหนึ่ง เสียงด้านล่างมีอันหนึ่ง
มันสองเลยเพื่อน
โอ้โหมันมาเพิ่ม3ตัวเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมันไส้แม่งว่ะอยากยิงชิบหาย ขวาเราไม่มีเลยใช่ไหมสักตัวใช่ไหม เฮ้ยล่างเรามา
ขวาไม่มีนะขวาจะอยู่ล่างหมด ระวังระวัง มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยขวามาแล้วมันย้ายมาขวาแล้ว เปิดดูได้ไหมเนี่ย เปิดไปอันตรายมากเนี่ย มุมไม่ได้ว่ะ
มันย้ายไปไหนแล้วย้ายไปซ้ายยัง
เมื่อกี้ที่มอง ขวาแล้ว มันย้ายไปซ้ายแล้วตอนนี้ ย้ายไปซ้ายแล้ว กลับไปแล้วกลับไปด้านหลัง
โอ้ยเสร็จกู
อุ้ยเฮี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 ย
แตกหนึ่ง
เฮ้ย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 
แตกสอง
ได้ไหม
เจอกูหมด กูบอกแล้วอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด พลาดที่กูเก็บทุกตัว
อีกตัวอยู่ในห้องพยาบาลกำลังเดินออก
แตกสามหมดตี้ บอกแล้วอย่าพลาดอย่าพลาดให้มึงเดินออกมานะมึง โดนกูทุกคนอ่ะโดนทุกองค์กระชากอ่ะ
อากาศ
โอ้โห พลาดทีเดียวโดนหมดอ่ะ โอ้ หมดเอาเร็วเลย ที่จริงออกได้เยอะแต่ไม่เป็นไรแบ่งของไปไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ขอแค่กระสุนบอทก็พอละ มันไส้นี่บอกเลยอย่าพลาดอย่าพลาดออกมาแล้วกัน เรียบร้อยบอกเลย คิดเลยวัยรุ่น โอ้ โอเค อันนี้ถอดเฉพาะของแต่งออกดีกว่า เพราะปืนไม่มีค่าเลย โอเค มีคนมาหนึ่งเหรอ
คนมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยวรีบเก็บรีบรีเลยรอเดี๋ยวเอาให้มาร์คมาช่วยดีกว่าเล่นกัน3คนอีกเพื่อนอีกคนนึงมันขี้ไก่ ก็ไม่เชิงขี้ไก่หรอกแต่มันเล่นช้า
ด้านหลังด้านหลังโอ้
บอกแล้ว
แตกโอ้
ว่าแล้ว
เหี้ยเจ๊กแม่งเหี้ย
ว่าแล้ว ถอยเลยถอยเลย
เมื่อกี้นี้ไม่มีเสียงเลยโผล่มาไม่มีเลยแต่ได้ยินเงียบเลย
เฮ้ยแม่ง สู้มันยากซะด้วยมันเป็น เชื่อหลังก็เข้า ทุกมุมเลย ต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วถอยเลยถอยเลยถอยเลย อันนี้ต้องหนีจริง อันนี้ต้องหนีจริงแต่มันเจ็บหนักมากแล้วมันไม่เข้ามาชนแน่นอน โถ่เอ้ยปืนดีดมากเลยอะว่าได้กันนี่ขนาดแต่งกระจับข้างนะครับพี่ๆดีดเป็นม้าเลยอะถ้าเป็นม้านี่พยศไป10ตัวแล้วเนี่ย ถอยมาถอยมาถอยมาเร็ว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  ถอยตอนยันถอยได้ อ้ากูโดนยิงหลังใครยิงกูอ้า เกือบตาย โอ้ออกไม่ถึงแสนเลยอ่ะโอ้เซ็งอ่ะ
ปันปัน
ว่าอะไรมา
กินหรือไทย
แม่งกูแม่งกินไอ้เหี้ยงั้นไอ้สัตว์กูเป็นเกย์แล้ว
มาแล้วมาแล้วคนมาแล้วมาบวกเลย อย่าไปหวั่นเล่นแม่งทุกตัวยิงเลยยิงเลยยิงเลยวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จอย่าไประยะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายวิ่งเล่นสกายชาร์จเลยชาร์จเลย
ระวัง
ตายหนึ่งตายหนึ่งมาร์คตายหนึ่งเหลือตัวเดียว เราเล่นเซตไก่เราอย่าไปชาร์จ เฮ้ยเราอย่าเล่นระยะเราโดนสอย ในประตูหนึ่งในประตูทางลงหนึ่งมาร์ค
เดี๋ยวเอาระเบิด stun ให้เดี๋ยวเอาระเบิด stun เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนเถอะเปิดประตู
เดี๋ยวนะ
กูไม่อยู่กูไม่อยู่กูไม่อยู่
เปิดประตู
เอาเลย ไม่รู้ไปยังปาลงไปก่อน
โอ้ยเฮีย slow slow
มันไปยังไปยัง
โอ้ยระเบิด slow เฮียระวัง
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ด้านหลัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เคลียร์เคลียร์เลย
แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้แล้ว
ขยับไปขยับไป
ใครยิงหยิบเลย อันนี้มาร์กยิง
กูไม่ได้กูไม่ได้
ด้านบนไงตัวด้านบนน่ะ
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยว
ไอ้ใครแบบกู
กู เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
มีตัวใครวะขอมึง
โอ้ไอมาร์กไล่เก็บ
ไอ้มาระวังด้านหน้ามีตัวด้านหน้ามีตัว
หมด 3ตัวเลยว่ะ
ยังสุดอยู่ยังสุดอยู่ยังสุดอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเช็คด้านบนมา
เดี๋ยวขอปั๊มแผลก่อนไอ้เหี้ย
ตรงไหนมาร์ค
เป็นแผลที่การมีควย
แม่งมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไปไป
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดยัดเลยเปิดยัดเลย กูสอนอยู่กูสอนอยู่ไปวิ่งวิ่ง
หลัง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 
ตายหนึ่ง
ได้หนึ่งได้หนึ่ง หลังอีกหลังอีกมีหลังอีก
เอ๊ะ
นี่ดู ในห้องพยาบาลก่อนห้องพยาบาล มีโอกาส แต่มันอยู่ในห้องพยาบาลอยู่ในห้องพยาบาล
เฮ้ย
นี่มันอยู่หลังห้องอยู่หลังห้องไม่ใช่อะไร อยู่หลังห้องอยู่หลังห้อง เชี่ยแม่ง
มาอยู่อีกห้องนึงแล้วกระสุนหมด
คนหาย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอโหลดกระสุนก่อน โอ้ยแม็กหมด
โอ้โห
หลอกไม่ใช่
เอาละ อะไรวะเนี่ยจะมายิงบอทเจอแต่คน
แต่พอกูมายิงคนไอ้เหี้ยเจอแต่บอท
โอ้โหมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอยู่ด้านหลัง โหลดกระสุนก่อนโหลดกระสุนก่อน เอาแม็ก30มาด้วยแม่เอาแม็ก60
ปึ๊บ ปึ๊บ
แม็ก
ไป
บอทนี่ว่า โอ้ย
ไป
ดู
มันใช้ปืนอะไรวะ AK-102
บอลไปเลย วิระวังระเบิด เสียงระเบิด
โอ้ย กระสุนปืนหมดว่ะ
เยี่ยเอ็มดีเอานี่มา
ปั๊มยาเดินละ โอ้
ไอ้ยิงว่าไอ้เหี้ย
นี่มันขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์คนจน มันเหมาะกับกูมากเลยตรงนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อกูเลย นี่มันขุมทรัพย์คนจน โอเค เอาหลีกนับพาคองก่อน
ติดปูน
ตากู
AK กระสุนเต็ม เดี๋ยวขอไปรู้ศพก่อนเดี๋ยว
เออ เพื่อนไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ หรือมันไม่เกิด
โอ้โหนี่ยา เฮ้ยเดี๋ยว ลิฟมาเนี่ยลิฟมีได้ไงวะ อุ้ยเชี่ย
ตันไปตันไประวัง
ลิฟ
กำลังไปกำลังไป
บนข้างบนข้างบน
ข้างบนเหรอ โอเค 14
ไอ้เหี้ยไอ้แก๊ส
เฮียเดี๋ยวเอาแม็ก ไปก่อน อะไรนะมามีอะไรวะ
แก๊ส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 
ใครมาตายในลิฟต์วะเนี่ยโคตรอนาถเลย
แก๊ส
เฮ้ยด้านข้างเรานี่วะ
ข้างบนยิงกันอยู่ 2-3 ตัว
เอาเลยไปยัดด้านบนดีกว่าเพื่อความรวย
น่าจะเป็นบอท ไปเพื่อความเฟี้ยว
เอ้
แล้วมีไซส์ สุดจอ3อีกแค่เอ้ย
ดูวะ
ไอ้มาร์คดูขวาส่วนดูซ้าย
ขวาไม่มี ไป
ขวาไม่มี เฮียเดี๋ยวระเบิดเฮีย
ไอ้เหี้ยไฟ
เอา
ไอ้ตรงนะ
ไอ้มาร์คเดี๋ยวบอสเปล่าวะ
เป็นไรตาย
บอสไหว บอสไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไร บอสเบอร์นาร์ดไอ้ปากเบอร์นาร์ด
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
รอแก๊สหมดดีกว่า
กูก็นึกว่าคนกูก็ปูมเล่น ไอ้เหี้ยเออ
ไม่ต้องห่วงมาก
เดี๋ยวกูเอา VS มึงกลับเดี๋ยว
อ่ะเอา VS ไปกลับให้ละ
เออ thank you thank you เดี๋ยวเป่ามึงไอ้เหี้ยเดี๋ยว
โอ้โหแม่งเอ้ย
รีบกลับเลยรีบกลับด่วนๆเลยไอ้เหี้ยแล้วแม่งไอ้นี่กูอยู่ไหนวะ เดี๋ยว
พี่มาร์คกูขีดหนึ่งครับน้องๆกดหนึ่งให้พี่มาร์คที่ขีดไป คืออยากยิงบอสอ่ะ
มีละ
เดี๋ยวรอแก๊สหมดก่อนล่าบอสดีกว่า โอ้
M110 นะระวังนะ
นี่แหละมันแพงไงล่ะ แต่แก๊สจะไม่หมดสักทีเลย
ไม่เอา ยัง
โห
ไม่ถึงเวลามีแก๊สระวัง แก๊สขึ้น ไอ้นี่เหี้ยอะไร ศพใครแม่งตายกัน3ตัว M8 โอ้ย
โอเค ตัวใครมาตายตรงนี้เนี่ย โอ้
ตายกันพี่เลยตรงนั้นอ่ะ เคสมีก็สไน
แก๊สไปยังอ่ะ โอ้เป็นชาติแน่เลยลีก็ได้ปะ กดแก๊สจะหมด เวลาละนาน ตอนนี้จะได้สักกี่บาทเนี่ยโถ่เอ้ย
ไม่ต้องสนใจฉัน ฉันมาเป็นเพื่อแทง
ลิฟต์มาแล้ว30 วิ30 วิ
ไอ้มาร์คตาต่อไปเราต้องวิ่งห้องผอเล่นกันแล้วล่ะ
1 10 ระเบิดควัน
ไปแล้วจ้า
เรียบร้อย
รีบจบออก40,000โอ้โห ไปเลยมาร์คถูกแล้วถูกแล้วเอาเปิดตรงนี้แหละเปิดตรงนี้เลย มาร์คตรงนี้เปิดตรงนี้
เปิดเลย
มี4คน ไปเลยไปเลยวิ่งชนมึงจะชะเง้อดิไอ้เหี้ยเล่นเซตบางอ่ะ
ไม่มีอะไรต้องเสีย
บ้าเหรอ
ไปเลยไปเลย
ก่อนที่มา นึกว่าอะไร ไปเอ้ยไปซ้ายไปซ้าย เข้าขวาขวา เผื่อนี่ได้
ได้
เผื่อได้นี่ได้ไอ้ตรงที่มันเนี่ยมาเร็วเร็วเร็วเข้ามาเหี้ยมันยังไม่มีคนมันยังไม่มีคน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
save ฟรี save ฟรี
เอาเลยเอาเลย
save ฟรีมึงรีบมาเลยมึงรีบมา
เอ้าเรื่อง ห้องน้ำอย่างนี้เลยน่ะ
แต่บนหัวคนเป็นตับเลยว่ะ
save ฟรี save ฟรี save ฟรี เกี่ยวบนหัวคนเพียบเลย
ไอ้เหี้ย พวก
เดี๋ยวแจก stamina ก่อนอุ้ยเมื่อกี้นี้แม่งเฉียวหัวเหี้ยอะไรเฉียวหัวไม่รู้
ไอ้มาร์คไปลุยคนเปล่า
คนโอ้คน
ตรงไปแล้วซ้ายตรงไปแล้วซ้ายตรงไปแล้วซ้ายไม่ใช่ตรงนี้ตรงไปอีกตรงไปอีกแล้วซ้าย นี่หน้ากูเนี่ยตรงไปอีกแล้วซ้าย
ตรงไหน กินได้ก่อนกินได้ก่อน
โอ้ยเหี้ยกูลืมเอายาแก้ปวดมาปะเนี่ยไอ้สัตว์ไม่เป็นไร ใจถึงพึ่งได้ก็สู้ได้แล้วไอ้ชิบหาย
โอ้กินยาแล้วดีกว่า ไประวังตรงนี้ระวังตรงนี้มีระวังมีพวกแคมป์
เว้ย ตาย
โอเคโอเค
ซ้าย
สายมือเรามีสายมือเรามีนั่นไงตายไหมมาร์ค บอทนี่ว่ะ
เฮ้ย
กูยิงให้อะ
แม็ก
ระวัง
โดน
เฮ้ยด้านหลังระวัง
ดูอยู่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 
ด้านหลัง คนแน่ๆคนแน่ๆทางคน spawn ทางคน spawn ตอนนี้มีระเบิดด้วย คน spawn คน spawn
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยบัก
ไป
มือถือบักกดไม่ติด
เดี๋ยวหลัง
เพื่อนกูกดไม่ติดกูกดไม่ติด กดหน้าจอไม่ติดตะกี้
เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อน เฮ้ยระวังระวังตรงนี้ระวังขวามือขวามือระวัง อาจจะวิ่งอ้อมมาได้
เฮ้ยเหี้ยหลัง
เฮ้ยปิดประตูดิปิดประตู ไอ้เหี้ยกูจะตายบอดมากก็ตายคนนะเนี่ย โอ้โหเอ้ย
โอ้ย
แม่งพร้อม berserker ป่ะ
ด้านหน้ากูส่งทางตัวบอทเอ้ยไม่ใช่บอทคน
พร้อม ถูกไหม
เอาเลย
ขอได้ยาแป๊บ
แบ็ค
กระสุนกูเต็ม
ซีโร่
ดีเลย
เอาเลยเอาเลย
เย้
ซีโร่
ดีเลย เนี่ยนั่นไง
ซีโร่
ไป
แตกหนึ่ง
ขวาอยู่ขวา
บนหนึ่งบนหนึ่งบนหนึ่ง
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ไอ้เชี่ยมันรอดไปได้ว่ะ
ยิงตายไปหนึ่งแล้วยิงตายไปหนึ่งแล้วตะกี้แม่งวิ่งใส่ตูดใส่กูไอ้เหี้ยเก็บตูดไว้ขี้ซะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายไปหนึ่งเอ้ย เฮ้ยมันไปด้านหน้ามันไปด้านหน้า150 150
150เหรอ
150 150 มันพ้นออกประตูออกไปแล้ว เดี๋ยว
ขอยากับแม็กไปขายก่อน โอเค เหมือนที่ผ่าตัดมาเพิ่มเป็นอะไรที่ดีมาก ไอ้ม้ามึงใส่เกราะอะไรอ่ะ
ต่อสี่เฮ้ย
โอเค
3 ต่อ 3
ไอ้มาเอาศพที่กูยิงตายไปเลยมันใส่เกราะสี่
ไม่เพื่อน เพื่อชาติด้วย จะมีรอยให้ หนีไป
เนี่ย
มันอยู่ไหนกันหมดวะ
อยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ย อยู่ด้านหน้าผมเดี๋ยว ได้ช่วยสมองก่อนเดี๋ยวเอาคนเหี้ยแม่ง
เจอแล้ว วิ่งต่อหน้ากูเลย
มาแล้วเหรอมาเดี๋ยวช่วย ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา
เจ็บหนัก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 
กำลังไป
ตายอย่างเงี้ย
หลังหลังหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังไหน
เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด โอ้จะตายจะตายจะตายมันยิงขามันยิงขา
โอ้โหแตกไอ้เหี้ย
แล้วขอ
โอ้เจ็บแล้ว
ก็
โอ้ยเหี้ยเล็งหัวเลยโอ้ย
กูขอพิวเลือดก่อนวะมึงอยู่ไหนนะมึงตายยัง
ยัง
ฝากโคบกูหน่อยกูเจ็บหนักมันยิงขากู
ไอ้ที่กูตายแล้วเอาเองไอ้เหี้ยไม่รู้
เอาเยี่ยมตาย
เชยเหลือกูคนเดียวอีกแล้ว โอ้ยโดนลูกซองโอ้โห <laughs> ดับอนาถ